สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับประเด็นที่น่าสนใจไปรับชมครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายสุชาติภัควณิช พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ณ ห้องประชุมวิทยาลัยพยาบาลราชชนนี นครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน โดยผลการปฏิบัติงานและผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ สามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด และในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการคิกออฟกิจกรรมกำจัดวัชพืช และปักตบชวาคลองบางไทร และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ บริเวณประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนายสุชาติภัควณิช นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำ จังหวัดนครศรีธรรมราชณ ห้องประชุมศรีปราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพิจารณาเสนอแนะอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกันเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัดวันสั่งช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางณัตยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อกฎหมายแรงงาน ให้แก่พนักงาน ณ บริษัทเมืองใหม่กัตรีจำกัดมหาชน โรงงานสาขาทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ ลูกจ้างมายื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวนหนึ่งราย ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานเร่งรัดดำเนินการเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์โดยเร็ว เรื่องดำเนินการแล้วเสร็จ กรณีลูกจ้างเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวน สาม กรณี รวม สิบสาม ราย เป็นเงินค่าจ้างจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสอง บาท และดำเนินการออกคำสั่งจำนวน สิบเอ็ด ราย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง ให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล แบบปมหนึ่ง ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานได้ปฏิบัติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว โดยสัมภาษณ์คนต่างด้าว ใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือการบริการและการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน แบบรบหนึ่ง จำนวน สิบแปด ราย แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา สิบสี่ ราย และสัญชาติกัมพูชา สี่ ราย
ลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช คสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณครับ